สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันกับนวพลนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของเราตรงนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสถึงศุกร์ครับผม บ่ายสามโมงโดยประมาณทาง บี ที วี แห่งนี้นะ
ไม่ครับผม ไม่ครับผม วันศุกร์วันเดียว เราเป็นเวลาแล้ว
อ๋อวันศุกร์ วันศุกร์ทาง บี ที วี นะครับ บ่ายสามโมงนะครับลองทดสอบสบายนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้ นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของวงไอดอลสองวงนี้ห้ามพลาด
นั่นก็คือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด แล้วก็ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด
ใช่ครับวงนี้รู้จักไหมครับคุณบอล
ผมรู้จัก เอาจริงๆนะ ถ้าผมรู้จักแบบลึกซึ้งเลย ผมรู้จักแต่ บี เอ็น เค แต่ ซี จี เอ็ม ไม่ค่อยรู้จัก
ซี เจ อาร์ นะฮะ ซี จี เอ็ม ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าจะไปรู้จักเขาว่าแฟนคลับเขาจะรู้จักในส่วนของแฟนคลับเขาส่วนมากเขาจะ
ในส่วนของบี เอ็น เค มากกว่า เพราะว่า บี เอ็น เค ดัง ดังมากๆ
ใช่ ใช่เพราะว่ามีแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าประวัติและที่มาว่าแต่ละรุ่นมีอะไรบ้างเราจะแต่เราจะอาจจะ พูดไม่ค่อยลึกมาก เพราะว่าไม่พอ
ครับ เวลาแค่สามสิบนาที สามเบรก
ซึ่งครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นี่นะครับ เป็นวงไอดอลนะครับเป็นวงน้องสาวต่างประเทศระดับที่สองของกลุ่มไอดอลอย่าง เอ เค บี สี่สิบแปด ของญี่ปุ่นนะครับผม ซึ่งมีแนวคิดก็คือ ไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้นี่นะฮะ Idols you can meet นะครับผม ซึ่งวงเนี่ยเปิดรับสมัครครั้งแรกสมาชิกครั้งแรกเมื่อปีเมื่อกลางปีห้าเก้านะฮะสองพันห้าสิบเก้า และเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สองเมษายนมิถุนายนขอไปครับสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งซิงเกิลแรกครับเปิดตัวด้วยชื่อว่า
โอ้เขาเขาก่อตั้งวง บี เอ็น เค ในในในช่วงที่ในหลวงสวรรคตใช่ไหมฮะ
อยู่ในมันอยู่ในห่วงเวลานั้นนี่แหละครับผม
ใช่ในห้วงเวลานั้นเลย
เวลาที่เอ่อรัชกาลที่เก้าสวรรคตซึ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันหกสิบนะครับผมซิงเกิลที่เปิดตัวก็คืออยากจะได้พบเธอครับผมด้วยสมาชิกสามสิบคนอ่า ซึ่งนะครับ และ บี เอ็น เค ก็เริ่มมีชื่อเสียงครับเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างครับในช่วงปลายปีสองพันหกสิบครับกับผลงานเพลง คุกกี้เสี่ยงทายครับคุกกี้เสี่ยงทายครับชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นนี่แหละ เขาเรียกว่าโค อิซุรุฟอร์จูนคุกกี้นะฮะ ซึ่งเพลงคุกกี้เสี่ยงทายเป็นเพลงเอ่อเจ้าฉบับเป็นเพลงมาจากวงเอ่ออะไรนะ เอ เค บี สี่สิบแปด นะครับนะฮะ ซึ่งสมาชิกนะครับ มีอยู่ ซึ่งสมาชิกนะครับ ก็มีอยู่หลายคนนะครับ แบ่งมาหลายรุ่นแล้วนะฮะเพราะว่า รุ่นรุ่นรุ่นที่เป็นแบบที่ดังๆที่สุดเลยนะคือรุ่นที่หนึ่งอ่าใช่ไหมคุณบอส
อืม รุ่นที่หนึ่งนะฮะรุ่นแรกๆเลย
รุ่นที่หนึ่ง คือ เป็นที่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้นี้แต่ว่าปัจจุบันนี้เข้าสู่รุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้รุ่นที่ห้าแล้วครับ
รุ่นที่ห้าโอ้ ผ่านมาไกลเหมือนกันนะบางคนนี้ประกาศเลยจบการศึกษาจบการศึกษาก็คือลาออก จากวง
ลาออกจากวงครับผมผ่านร้อนผ่านหนาวมาโอ้โหห้ารุ่นแล้วนะรุ่นที่หนึ่งลาออกไปแล้วนะครับคนสุดท้ายที่ลาออกก็คือซัดจังนะฮะรุ่นที่หนึ่ง
ครับ
รุ่นสองออกไปหมดเลยฮะใช่ไหม นะครับ
คือรุ่นไหนออกไปหมดก่อนอ่ะเอางี้กันรุ่นหนึ่งออกหมดเหรอ หรือยังเหลืออยู่
รุ่นหนึ่ง คน นะเรื่องหมอดีคนนะฮะส่วนเชือปรางนี่ก็ไปเป็นผู้จัดการวงนะนะฮะ
เดี๋ยวก่อน
ที่เชีย
คือรุ่นหนึ่งยังไม่หมด
ก็คือรุ่นหนึ่งก็ทยอยทยอยทยอยประกาศไปทีละคน
อ๋อไปทีละคน รุ่นสองล่ะ
นะประมาณ รุ่นสองรุ่นสองเหรออ๋อน่าจะประกาศ น่าจะประกาศหมดเลยนะถ้าที่ผมเห็นอยู่
หมดเลยเหรอรุ่นสาม
รุ่นสามมายังครับยังอยู่ครับรุ่นสามรุ่นสี่แล้ว
อ๋อ รุ่นสี่กับรุ่นห้าก็ยังอยู่ใช่ไหม
นะส่วน ตอนนี้ ส่วนรุ่นหนึ่งก็ถ้านับตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเหลือคนเดียวแล้วก็คือซัดจังนี่เอง
อืม
นะครับ สมาชิกนะ นะครับผมอดีตสมาชิกนะครับผู้ที่ประกาศจบการศึกษาคนล่าสุดเลยนะฮะรุ่นห้าก็ออกไปแล้วหนึ่งคนนะก็คือนานา นะครับ
นานา อ่า
ก็
รุ่นรุ่นรุ่นห้านี้มีคนออกไปอีกหนึ่งคน
ออกด้วย หนึ่งครับ
มีหนึ่งคน
ด้วย น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับก็
เป็นเรื่องส่วนตัวอ่ะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเราจะไม่เสือกแล้วกันนะครับ
ถ้าเรา เราก็เคยเล่าไปแล้วในคุยกันกับนวพลเอ้ยไม่ใช่คุยคุกความข่าวเข้มนะฮะ
คุกเขาเข่าเข้มอ่ะ
รายงานข่าวนี้ไปแล้ว เอาละ
เขาเข่าเข้มอันนี้ตอนที่เท่าไหร่ฮะที่พูดไป
อันนี้เดี๋ยวไอ้ผมพูดถึงไปอันนี้คือ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
อ่ะครับครับ
สลับ กันนี้เอาละ พูดถึงรายการโทรทัศน์นี่ก็มีเอ่อเพื่อนร่วมทางเดอะจอห์นนี่นะครับผม นอกจาก เสร็จไปแล้วก็มีเอ่อ บี เค สี่สิบแปด Show นะฮะเพื่อนร่วมทางเดอะจอห์นนี่นะครับผมแล้วก็ร่วมกับ Workpoint ครับแล้วก็โต๊ะกลมผลิตรายการชื่อว่า Victory บี เค สี่สิบแปด ครับผม อ่า บี เคสี่สิบแปด
เออ
นะครับ
สามสามรายการที่ว่ามานี้ออกรายการเป็นออนไลน์หรือทีวี
เออ เส้นไปเอ่อออก ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเหมือนจะออกทางทีวีเลยนะ บี เค สี่สิบแปด Show นี่ออกทางทีวีเหมือนกัน
ทางทีวีช่องอะไรช่องอะไร
ก็เป็นช่อง บี เค โฟร์ตี้เอท โชว์ช่องสาม เอส ดี ครับผมช่องยี่สิบแปด
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Show ช่อง ยี่สิบแปด ใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่อง
ส่วน Victory
ก็น่าจะเป็นช่วงก่อน
บี เค
สองห้าหกสอง เนาะก่อนปิด
ประมาณประมาณปีหกสิบน่ะ บีเคโฟร์ตี้เอท
อ๋อประมาณ
โชว์หกสิบหกสิบ
อ๋อเป็นปีแรกๆเลยนะครับ อ่ะรายการอีกรายการ
อ๋อ แล้วก็เอ่อแล้วก็มี Victory บี เค นี่ on ที่ช่องเว็บพอยต์ส่วนอานิพาเระนะฮะอานิพาเระก็มีอันนี้อานิพาเระนี่คือช่องช่องวันนะฮะ
พาเลสออกช่องวันสามสิบเอ็ดอโศก
อันนี้อันนี้พาเระอันนี้พาเระอ่าอันนี้พาเระแล้วก็
พาเลส
บี เค โฟร์ตี้เอท เซนไปนะฮะ รุ่นสองนะฮะ เป็นของรุ่นสองนะครับ
คุณสอง
ก็ ปีหกสองครับวงมีโทรทัศน์วงมีรายการโทรทัศน์อยู่สามรายการก็คือ Dream in Japan นะฮะ เป็นรายการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็ แลกเปลี่ยน ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนของโมบายนะฮะพิมรพัฒน์นั่นเอง
ออกอากาศช่องอะไร
ส่วน ช่องอะไรเหรอ ไม่ไม่ได้ทราบเดี๋ยวไม่นึก
ไม่ทราบโอเคอีกรายการ
อ่ะส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครดูอยู่ตอนนี้บอกข้อมูลด้วยนะฮะในในเมน YouTube มาตอนนี้ส่วน
ครับ
อีกรายการหนึ่งฮะ ไอ ไอ ขอโอเคอ่านยากนิดหน่อยนะฮะ
ค่อยอ่านนะ
ก็มี I I N E Japan เออนะฮะก็เป็นรายการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นนะฮะเหมือนกันโดยมีวงโดยมีสมาชิกวงนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะ
อืม
ส่วนแล้วก็รายการ Fun X Fun Japan ตะลุยดินแดนอาทิตย์อุทัยนะครับกับ บี เค โฟร์ตี้เอท โดยมีมิวสิกและเจดบิดนะครับแล้วก็สมาชิกจาก เอส เค อี โฟร์ตี้เอท ครับเป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ยังคงมีรายการอื่นออกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยนะอ่า บี เอ็น เค มีภาพยนตร์ด้วย
ภาพยนตร์เอ่อภาพยนตร์ที่ผมที่ผมพอนึกได้ก็ เป็นภาพยนตร์ที่ บี เอ็น เค จับมือกับไทยบ้าน
ใช่ครับ ใช่ฮะก็คือไทบ้าน เอ็กซ์ บี เค โฟร์ตี้เอท จากใจผู้สาวคนนี้อ่า
ก็ ก็ก็หนังเรื่องนี้นะครับก็จะมีเพลงสองเพลงก็จะเป็นโดดิดงแล้วก็จากใจผู้สาวคนนี้
ใช่ครับผมหลังจากนั้นครับแล้วก็มีเอ่อสองปีสองพันสิบห้าอ่ะนอกจากนี้ก็จะมีแบบกระสือสยามด้วย Sister นะฮะ Sister กระสือสยามแล้วก็ Where Where We Belong ใช่ไหมอ่า Where We Belong ที่ตรงนั้นมีฉันหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ
และปีสองพันสิบห้าครับผม ก็ได้มีการทำภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือ The Cheese Sister นะครับเป็นหนังแบบ girl love เลยนะ เออนะครับโดยมีนักแสดงนำจากสองวง ก็คือ บี เค กับ ซี จี เอ็ม นี่แหละ ประกอบด้วยน้ำหนึ่ง
สองวงเนาะวงกรุงเทพกับวง
ใหม่
เชียงใหม่
ครับประกอบด้วยน้ำหนึ่งครับเนยเจนนิสนะครับ ปันวีฟอนที่ผมพูดมาทั้งหมดมาจาก บี เค ครับ แล้วก็คันนี้
บี เคนี้รุ่นเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ย
จาก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ครับอ่า
อืม
คราวนี้กลับมามิงนะฮะส่วนซีรีส์ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้
เยอะเนาะ
แล้วก็วิดีโอเกมแล้วก็หนังสือโอ้เยอะเลยฮะแล้วก็มีผลงานโฆษณาด้วย นะฮะ ก็อาจจะประมาณนี้สำหรับ บี เค ถ้ามีข้อมูลอะไรที่ตกหล่นไปเม้นเพิ่มเติมได้ครับตรงนี้นะฮะ
ใช่เหมือน
พัก
แล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะพักสักครู่
ครับ
เหมือนหลายเหมือนหลายเดือนก่อนหลายไม่ไม่นานมานี้นะฮะผมน่าจะปีนี้แหละ ที่คุณเชอปางได้ไปออกรายการของ เอ แอล ที วี
ใช่
หรือ
โว
มีการออกมีการเล่นละครไทย พี บี เอส ด้วย
ใช่แล้วก็นี่คือเรื่องอ่าบุษบา อะไรนะอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
บุษบาลุยไฟ
บุษบาเรือไฟโอเคนะฮะบุษบาเรือไฟ
ใช่นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับบุษบาวงเมนทอสนะครับเดี๋ยวเราจะเอากระโถนฟาดกระบาลคุณ
ของจูเใช่ปัจจุบัน บี เอ็น เค นี่มีรุ่นสามเหลือแค่รุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้าเพราะว่ารุ่นหนึ่งซัจังออกซัจังออกไปแล้วแต่ว่าน่าจะยังอยู่กับวงนี้จนถึง จนถึงวัน วันที่อะไหรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
อ่า อ่ะเชิญครับ
แป๊บนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ
ตอน นี้จนถึง
ถึง
มันตอนนี้ก็เป็นอดีตสมาชิกไปแล้วนะฮะ
อดีตสมาชิกแต่ยังอยู่
จนถึง
บี เอ็น เค ในฐานะอื่นๆ
ใช่จนถึงเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับส่วนกิจกรรมตามประกาศเก่าจบกับ
ก็คือปีหน้าก็คือปีหน้ารุ่นหนึ่งก็จะไม่ได้อยู่นี่แล้ว
ก็คือไปหมดแล้วครับเหลือแค่สามกับสี่กับสามสี่และห้าประมาณนี้
รุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้านี่เอ๊ะรุ่นไหนนะฮะจะได้รุ่นไหนจะได้มาคุมคุมวงแทนรุ่นหนึ่ง รอติดตามต่อ
ห้าอ๋อ เหมือนเหมือน
พักสักครู่ก่อนครับในช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของ
กลับมาติดตาม
เจาะลึกเรื่องซีจีเอ็ม ต่อไหม
ซี จี เอ็ม ครับ ซี จี เอ็ม ต่อเลยนะครับแล้วก็
อ่ะเป็นช่วงหน้า
ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคุยกันกับนวพลอีกครั้งในเบรกที่สองครับผม
ครับกลับเข้าสู่นะครับ
ฮะรายการของเราตรงนี้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นี่วงนี้เป็นวงที่เป็นวงน้องสาวของ บี เอ็น เค เลยนะ อ่า ซึ่งวงนี้เนี่ยฮะ เป็นวงน้องสาว บี เค แล้วก็เป็นวงน้องสาวต่างประเทศระดับที่เจ็ดของกลุ่มไอดอลอย่าง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ภายใต้แนวคิดร่วมกันเลยนะ ก็คือ Idol you can meet นะฮะ ไอดอลที่คุณสามารถไปพบได้อ่า
อ๋อ
ตัววงอย่างเป็นทางการเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ
ก็คือมาทีหลัง บี เอ็น เค ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วประเด็นก็คือเปิดวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ตรงกับวันที่เอ่อ บี เอ็น เค เปิดตัวด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
สำหรับ ซี จี เอ็ม เปิดมาในปี สองห้าหกสอง ใช่ไหม
ใช่ครับผม สองห้าหกสอง
เป็นปีเดียวกับที่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
นี่เอง ในห้วงเวลานั้นเลยนะฮะ
ใช่ช่วงเวลาแบบนั้นปีนั้นเลยนะฮะ
เปิดตัวสมาชิกนะครับ ซึ่งมีการเปิดตัวสมาชิกแล้วก็มีการ แล้วก็มีสมาชิกสองคนที่แบบที่มีการโยก เขาเริ่มมีการโยกโยกโยกย้ายจาก บี เค ไปอยู่ ซี จี เอ็ม มีสองคนครับ ก็คือ
มี
รีน่ากับออม
อะไรนะ
นะฮะ
มีอะไรนะ
รีน่ากับออมครับ อ่า
อ๋อลีนะกับออม
สมาชิกส่วนใหญ่เป็นมาจากภาคเหนือหมดเลย ที่มาจากที่มาจากภาคเหนือหมดเลย ทั้งเชียงใหม่ ทั้งนอก ทั้งในเชียงใหม่แล้วก็นอกเชียงใหม่
อ่า
ซึ่งผู้ที่ประกาศจบการศึกษาล่าสุดเนี่ย คนก็คือเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนะ สองพันหกสิบเจ็ด ก็คือ Fortune ครับผม ซึ่ง
ฟอร์จูนจาก ซี จี เอ็ม